สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เจฟ้าช่องฟ้าสีสวยนะคะเนาะมีโอกาสได้เดินทางมาที่วัดป่าอรัญญาวิเวกหลวงปู่แสงนะคะก็ตามนี้นะคะเนาะการที่จะเข้ามากราบตามเวลานะคะตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะสุภาพสตรีก่อนนะคะที่จะมานะคะเนาะมาถึงแล้วก็จองบัตรคิวลงทะเบียนนะคะเจ๊ฟ้าไปถึงกับประมาณแปดโมงกว่าๆได้ ลำดับที่ยี่สิบสี่นะคะพี่น้องคะได้ คิวที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่น้องคะ แล้วก็นะคะไปนั่งนะคะเศร้าเมื่อยเศร้ามีแห้งนั่งนะคะอ่ารอนะคะในจุดที่นะคะอ่าเพิ่นจัดให้นะคะเนาะแล้วก็มากราบรูปเหมือนนะคะรูปเหมือนหลวงปู่แสงนะคะเนาะก็ได้มากราบอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเจฟ้าก็มีโอกาสได้มานะคะพี่น้องคะก็ดีโอดีใจค่ะครั้งหนึ่งนะคะเนาะที่ได้มาอันนี้ก็คือนะคะพี่น้องคะ จุดธูปสิบเอ็ดดอก <laughs> ตอนแรกเจฟ้าจุดนะคะสามดอกนะคะพี่น้องจ๋าเจฟ้าก็บ่เข้าใจลืมเบิ่งนะคะจุดไปแล้วนะคะกำลังจุดไฟกำลังสิยกมือไหว้กำลังสิกล่าวนะคะอธิษฐานนะคะมองไปแล้วเห็นบอกว่าจุดธูปสิบเอ็ดดอกนะก็เลยได้จุดใหม่เจฟ้ากระไดพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็คือกราบรูปเหมือนนะคะ หลวงปู่แสงเนาะค่ะเนาะ ที่วัดป่าอรัญญาวิเวกนะคะบ้านไก่ค่ำตำบลไก่ค่ำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะคะจังหวัดอำนาจเจริญนี่ก็ห่างจากจังหวัดมุกดาหารประมาณเจ็ดสิบกว่ากิโลนะคะบ่ไก่บ่ไก่นะคะก็ไปกับไปกลับกับร้อยกว่าโลนะคะพี่น้องคะกับเมื่อยเติบหนึ่งอยู่นะคะขั้นคนที่บ่ค่อยได้นั่งรถเนาะค่ะเนาะแต่คนมักไปชอบไปเหมือนเจ๊ฟ้าก็ไม่เหนื่อยนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็มีโอกาสนะคะได้มากราบนะคะหลวงปู่แสงก่อนที่รอเวลานะคะก็ขอกราบรูปเหมือนก่อนนะคะพี่น้องคะวันนี้ดีอกดีใจได้มาทำบุญได้มานะคะกราบเกจินะดังนะคะเนาะ สายหลวงปู่มั่นนะพี่น้องคะ ค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะที่อ่า ญาติโยมนะคะ มารอเข้าไปกราบหลวงปู่แสง ก็คือรอเวลานะคะ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ คนกะลังไหลกันเข้ามานะคะ ทยอยมานะคะ มาจากต่างจังหวัดนะคะ แต่ละจังหวัดนะคะเนาะ ก็มาหาปูสาดปูเสือนางล่อถ่านะคะ หลังจากที่หากินตามโรงทานเนาะคะเนาะเพิ่นก็มีโรงทานแจกนะคะเฮาก็ไปนะคะ เอาตามโรงทานอยากกินหยังนะคะก็ย่างไปแต่ละจุดแต่ละจุด อันนี้คือบริเวณที่จอดรถนะคะ พี่น้องคะ บริเวณที่จอดรถอยู่หน้าวัด เนื่องจากว่าประตูวัดนี่คือเพิ่นบ่ได้เปิดนะคะ เพิ่นไม่ได้เปิดให้รถเข้าไปนะคะ พี่น้องจ๊ะ บ่ได้เปิดให้รถเข้าไปเฮาก็ต้องจอดไว้อยู่ทางข้างนอกแบบนี้แหละค่ะ พี่น้องคะ ประชาชนก็หลั่งไหลกันเข้ามานะคะ เนาะพี่น้องคะ งดถ่ายรูปทุกกรณีห้ามถ่ายรูปนะคะ เข้าไปกราบนี่หลวงปู่นี่เข้าไปได้นะคะครั้งละสามสิบห้าคนไปนั่งเรียงนะคะ แถวนะคะ เพื่อว่ารอกราบนะคะ หลวงปู่แสงนะคะ ประชาชนนะคะเนาะญาติโยมเฮานะคะก็พากันมาด้วยความนะคะ อ่า นะคะอ่าเขาจะเอ่นว่าจังไดอิ่มบุญนะคะ อิ่มใจนะคะ มาก็มีโรงทานมีอะไรเนาะคะเนาะให้ได้กินนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้มากราบหลวงปู่แสงนะคะ พี่น้องคะ กาเจฟ้าก็เห็นนะคะ มานะคะ อายุเยอะที่สุดก็ประมาณแปดสิบปีก็เห็นมาอยู่นะคะ ลูกเต่ากระจูงมานะคะ พี่น้องจ้านี่ก็คือจะมีป้ายบอกเลยว่า ห้ามถ่ายรูปทุกกรณีนะคะ พี่น้องคะ ก็ เจ้าหน้าที่นะคะ เพิ่นก็มีการนะคะถ่ายรูปไว้คือกันนะคะก็ขอนะคะญาติโยมว่าขอถ่ายรูปแน่เด้อเจฟ้าก็คือกันนะคะอ่าขอบอกว่าขอถ่ายวิดีโอแน่เด้อจ้า เจฟ้าก็บอกเพิ่นคือกันนะคะ แต่ละท่านก็บอกว่าบ่เป็นหยังดอกครับมาบ่เป็นหยังด้วยครับมานะคะด้วยใจนะคะ ยืนเรียงคิวรอนะคะ ตามคิวเพื่อว่าจะเข้าไปกราบไหว้หลวงปู่แสงค่ะ พี่น้องจ้า ก็คือนะคะนี่คือเป็นภาพบางส่วนเพราะว่า เพราะว่าบางคนก็นั่งอยู่ตามโฮมไม้ตามอีหยังนี่แหละค่ะ พี่น้องคะนี่ก็คือนะคะเป็นคลิปหนึ่งนะคะ ทางช่องฟ้าสีสวยเจฟ้าก็เอามาให้กับนะคะทุกคนได้เบิ่งกันขอบคุณได้หลายเด้อค่ะเด้อที่เขามาชมค่ะ